สวัสดีค่ะ มาพบกับ PangFern ไลฟ์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแป้งก็จะมาบอกวิธีการถ่ายรูปส่งงานกันค่ะ แกร็บมือใหม่นะคะ ก็จะมีข้อกังวลนะคะ ว่าจะถ่ายรูปส่งงานยังไงให้ถูกต้อง ถ้ายังไม่มีทั้งกระเป๋าและยังไม่มีทั้งเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ สิ่งแรกที่ควรมีในการถ่ายรูปส่งงานนะคะ ก็คือหน้ากากอนามัยค่ะ เราควรที่จะใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนส่งงานหรือว่าตอนที่ไปรับของนะคะ เมื่อเรามีหน้ากากอนามัยแล้วนะคะ เราก็จะถ่ายรูปกับของค่ะ โดยร้านค้านะคะจะแบ่งออกเป็น2แบบนะคะ ก็คือร้านค้าที่มีใบเสร็จ และร้านค้าที่ไม่มีใบเสร็จค่ะ โดยแบบแรกนะคะ แป้งจะขอพูดถึงร้านค้าที่ไม่มีใบเสร็จก่อนนะคะ ค่ะ โดยร้านค้าที่ไม่มีใบเสร็จนะคะ เราจำเป็นจะต้องถ่ายรูปของกับเรานะคะ ที่เราใส่หน้ากากอนามัยค่ะ ซึ่งเมื่อถ่ายออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ค่ะ และในร้านค้าที่มีใบเสร็จนะคะ เราจำเป็นจะต้องถ่ายรูปใบเสร็จคู่กับเราที่สวมหน้ากากอนามัยค่ะ ซึ่งเมื่อถ่ายแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ค่ะ เป็นยังไงคะ การถ่ายรูปส่งงานเนี่ยไม่ยากเลยใช่ไหมคะ